อนอยู่นี่อ้นเองน่ะส่วนมากนอนอยู่น้ำปอนทุกมื้อ
เออ
กับสองคนนี่เวลาขึ้นไปเล่นเน็ตก็ไปนำกันแม่นบ่
แม่น <laughs> สองคนก็ขึ้น
โอ้เฮายอมโตบ่ย่านบ่สองคนโตคือพากันขึ้น
บ่ย้าน
โอ้เฮายอมแต่ว่าอยู่หลังมือนะหลังมือเฮาเห็นจุดอ่อนสองจุดเห็นเอง กับเห็นปอนเอ้า สองคนนี่ขึ้นภูเขาสองคน
ไปทางไหนไปทางนี้บ่
เออ
ขึ้นนี่ครับ
ขึ้นพูน่ะ
นี่ครับเพิ่นไปเล่นเน็ตเพิ่นสิเข้าไปทางนี้
เออ
มองเข้าไปสอนปลานะบ่
บ่พุ่นเลย
ทางนี้
ขึ้นทางนี่เลย
โอ้ทางนี้โอ้
แล้วก็
หน่วยใดหน่วยนี่บ่หน่วย
พูนครับโค้งไปพุ่นส่วนมากเพิ่นขึ้นไปเล่นเน็ตเพิ่นสิโค้งไปพุ่นสุดฝุ่นเลย
อ๋อพุ่นน่ะ
แม่น
ว้า
แล้วก็บ่ธรรมดาครับ เองกับปอนนี่บ่ย่านเนาะเฮาไปหลายๆคนเฮายังย่านตัวไปสองคนตัวนี่เก่งเนาะ
ขมังยังเล่นกับผู้บ่าวก็ไปแหละสองคนก็ไป
แม่นเนาะขมังอยากไปคุยผู้บ่าวว่าซั่น
ผีกับบ่ย่าน